เวลาใช้ไม้นวมหรือซื้อเวลาไปเรื่อยๆ ต้องถึงเวลางัดไม้แข็งเผด็จศึก เพราะว้าแดงไม่มีทีท่าว่าจะยอมถอยร่นพ้นพื้นที่ลุกล้ำดินแดนไทยเสียที ทั้งนี้ต้องยอมรับว่าพ้นเส้นตาย สิบแปด ธันวาคมมาแล้ว แต่กองกำลังว้าแดงไม่มีทางจะปรับกองกำลังหรือถอยร่นกองกำลังออกไปให้พ้นดินแดนไทย อย่างไรก็ตามที่ผ่านมากระแสข่าวที่ว่าไทยขีดเส้นตาย สิบแปด ธันวาคมให้ว้าแดงถอนกำลังออกไปเป็นเพียงกระแสข่าวที่ทางว้าแดงปล่อยข่าวออกมา สำหรับพื้นที่ที่กองกำลังว้าแดงรุกล้ำดินแดนไทยอย่างชัดเจน ที่ดอยหัวม้าหรือฐานที่มั่นกองกำลังว้าแดงตั้งฐานอยู่ หกถึงเจ็ด ฐาน แม้ที่ผ่านมาตั้งกองกำลังนเรศวรหรือกองกำลังผาเมืองและกองทัพภาคที่สามจะเรียกร้องให้กองกำลังว้าแดงถอนกำลังออกไปแต่ก็ไร้ผล ดังนั้นต้องงัดไม้แข็ง ปณิธานวัฒนายากรผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระหว่างประเทศ สัมภาษณ์สื่อแห่งหนึ่งเสนอวิธีกดดันว้าแดงให้ถอนกำลังออกไปให้พ้นดินแดนไทย ด้วยการโจมตีขบวนการยาเสพติดหรือแหล่งผลิตยาเสพติด เพราะหลายฐานของว้าแดงเอื้อต่อขบวนการยาเสพติด ต้องไม่ให้มีขบวนการลักลอบหรือค้ายาเสพติดมาป้วนเปี้ยนชายแดนประเทศไทยอย่างเด็ดขาดพร้อมกับควบคุมช่องทางการสื่อสารทุกช่องทางไล่ตั้งแต่ช่องทางการค้าและการขนส่งให้เป็นไปตามกฎระเบียบกฎหมายไทยอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะเส้นทางที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงไปยังว้าแดงอาทิระบบไฟฟ้าการค้าตามแนวชายแดนรวมถึงเด็ดขาดการตรวจคนเข้าเมืองหากพบว่ามีชาวว้าแดงเล็ดลอดเข้ามาอย่างผิดกฎหมายต้องจับกุมตัวและใช้กฎหมายเด็ดขาด ทำอย่างที่พม่าทำกับสี่ลูกเรือประมงคนไทยสั่งลงโทษจำคุก สี่ถึงหก ปีข้อหาลุกล้ำน่านน้ำหรือเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายแต่สุดท้ายได้รับการอภัยโทษทั้งนี้ต้องมีการควบคุมจุดผ่านแดนอย่างเข้มงวดกวดขันหรือต้องมีการจับกุมคนที่ผิดกฎหมายการค้าของเถื่อนตามแนวชายแดนหรือจับกุมตัวบุคคลที่ถูกขึ้นบัญชีดำให้มากขึ้น เพื่อจะเป็นการส่งสัญญาณไปถึงว้าแดงว่าไทยเด็ดขาดรวมถึงต้องควบคุมช่องทางต่างๆให้มากขึ้นแบบจริงจังไม่มีการขยิบตา ทั้งนี้แหล่งข่าวจากความมั่นคงพบว่าฐานดอยหัวม้าขยับเข้ามาในดินแดนไทยเป็นกองร้อยมีกำลังพลติดอาวุธหนักอาทิ เอ เค สี่สิบเจ็ด หรือฐานกองกำลังตรงข้ามเวียงแหบ้านแปกแซงหรือฐานดอยไฟและดอยหัวไก่ มีกำลังอาวุธเพียบ อาร์ พี จี หรือปืนครก มีการส่งกำลังบำรุงช่วงฤดูร้อนทั้งยังมีขบวนการยาเสพติดป้วนเปี้ยนอยู่ในบริเวณนั้น เหตุผลที่ว้าแดงกล้าลุกเข้ามา เพราะคงเห็นว่ารัฐบาลไทยไม่เข้มงวดเรื่องปัญหาตามแนวชายแดน และเห็นความซับซ้อนของการบริหารจัดการตามแนวชายแดนไทยเมียนมา เพราะยังไม่มีการปักปันเขตแดน ยิ่งกองทัพทหารพม่าทำอะไรไม่ได้ จึงอาศัยจังหวะนี้ขยายฐานเข้ามา ดังนั้นทางการไทยต้องนำเรื่องเหล่านี้ไปพูดคุยบนโต๊ะหารือ คณะกรรมการชายแดนระดับภูมิภาคไทยพม่า หรือ อาร์ บี ซี สำหรับมาตรการระยะสั้นต้องกดดันว้าแดง ด้วยมาตรการเชิงรุกต่างๆ อาทิโจมตีโรงงานผลิตหรือเส้นทางขนส่งยาเสพติด ปิดช่องทางการสื่อสารหรือเส้นทางขนส่ง กดดันด้วยการจับกุมขบวนการค้าของเถื่อนผิดกฎหมายตามแนวชายแดน เข้มงวดการเข้าออกของชาวว้าแดงที่จะเข้ามาในไทย หากพบมีการกระทำผิดให้ดำเนินการอย่างเด็ดขาด การเข้า